หาความรู้อย่างที่หลายไปงานปริวาสเบิ่งก่อนเอ้าเพิ่นมีโอกาสอาตมาที่แรกก็บ่ได้คิดว่าจะบวชโดนพ่อมีดเด้ พ่อแม่ครูบาอาจารย์แม่เพิ่นบอกเอ้าบวชมาบวชให้เอ้าก็บวชตามเพิ่นประเพณีของบ้านเฮาพอบวชปุ๊บ ออกพรรษาแล้วอาจารย์อันเพิ่นสวดมันก็มีคุณอยู่ดอกซ้ำนั้นมันก็ยังระลึกถึงคุณเพิ่นอยู่ ส่วนว่าไปงาน ปฏิบัติธรรมมาสบันนาค่ำ ไปว่าซั่นอาตมาก็ไปแล้วแต่นี่พอไปก็เพิ่นถามหาเต็นท์มีอยู่บ่เต็นท์กับ พระบวชใหม่บ่ต้องไปถามหาดอกว่าเต็นท์มีแต่บาตรนี่ก็บุญหัวแล้วว่า มีบาตรไปเอาพระสินอนอยู่ในเก่ามื้อเพิ่นไปสวดปริวาสเบิดแล้วเนาะ อาตมาก็เอาเฟืองตะกี้บ่มีโพดเฟืองอัดเนาะก็เอาไม้ไปสุ่มไปกายไว้ก็เฟืองไปโพกโพกขึ้นก็นอนก็ผ่าแล้วซุกกลับลงไปในหันก็นอนก็อยู่ได้จนเก้ามื้อ10 มื้อน้ำเพิ่นก็ออกปริวาสเห็นว่า เห็นพ่อแม่ครูบาอาจารย์เบิ่งเพิ่นเว้าเพิ่นมาเทศน์แต่ละมื้อแต่ละมื้อ ก็ซึมไปซึมมาตั้งแต่53ก็ล่วงเลยมาพี่จน เท่าซุมื้อนี้ นี่คือไปเบิ่งแล้วว่ามันก็มีประโยชน์ของในการที่ ว่าคุณค่าของนักบวชบ่แม่นจะอยู่ในกรอบอย่างเดียวอยู่ในกรอบก็คือส่วนหนึ่งแต่ถ้าเราไปข้างนอกเราก็ได้ความรู้เราอยู่วัดเราก็มีประโยชน์ในวัดนั่นล่ะบ่ว่าบ่มีเด้มีคือกัน เอาต้นญาติโยมคือกันเอาต้นญาติโยม ซ้ำลูกกษัตริย์เป็นหยังพอบวชเข้ามาแล้วไปมา บวชจากพระพุทธองค์แท้ๆแต่ก็ต้องตกนรกหมกไหม้ ทำอนันตริยกรรมที่ล่ะ แทนที่จะได้ขึ้นไปสวรรค์หรือว่าเข้าสู่นิพพานแต่ก็ตกนรกคือเจ้าพระราชาศัตรูจังซี่ พระเจ้าราชาศัตรูนี่เป็นกษัตริย์ก็จริงเป็นกษัตริย์ หลังจากไปเสือพระเทวทัตต้องฆ่าพ่อตนเอง เฮาก็จะว่าด้วยกรรมของเพิ่นเอง
อาจารย์ณรงค์
แต่กรรมไผเฮ็ดกันซั่นก็เฮาตนเองก็เฮ็ดบ่มีผู้อื่นได้เฮ็ดให้กรรมนี่จะบ่มีผู้ใดยัดเยียดให้เฮาดอกนอกจากว่าตัวเฮาเองเกิดขึ้นมาร่ำรวยเพราะหยังเพราะเขาเฮ็ด
คือบ่เห็นบิณฑบาต
เขาร่ำเขารวยเกิดขึ้นมา เป็นหยังก็คืองดงามเพราะเขารักษาศีล เป็นหยังเขาคือมีสติมีปัญญา เพราะเขาเจริญเมตตาภาวนาฟังเทศน์ฟังธรรม
ฮะ
การให้ทานเราเป็นว่าให้ทานด้วยความเคารพสักจังทานังเทติการให้ทานด้วยความเคารพ
เอาข้อยก็อยู่แถวนี้ล่ะ
อธิรูโปภาสาธิโกทัสสานิโยเขาจะเป็นผู้มีรูปร่างน่าทัศนะน่าชมน่าดู สุวรรณตาเป็นผู้มีผิวงามสุสัมปตาเป็นผู้มีซุ้มเสียงอันไพเราะสุรูปตาเป็นผู้มีรูปสวยสุสันธานังเป็นผู้มีรูปร่างสมัสแมน
อย่างมันบ่ชัดเจน
เบิ่งเป็นตะเบิ่ง ย่างไปหันไปนี่ก็งามโอ้ลางคนนี่งามเด้ไม่ออกจะมาเบิ่งนี่เบิดโตผิวพรรณวรรณะ
ยังล่ะ อิหยัง
งามว่าซั่นลางคนก็ขี้ฮ้ายขี้ฮ้ายโอ้ยเนี่ยเบิ่งไปดงดอกไม้ดอกไม้ยังเหี่ยวสลองแดงเนาะ
โอ้ย <laughs> บ่จ่อยละคือ บรรยากาศครับ วันนี้วันสุดท้ายแล้ว
ที่เป็นหยังคือบ่งามนำกันเบิดนะเกิดขึ้นมานำกันเด้ออกมาจากท้องพ่อท้องแม่นี่นะ ออกมาคือกันเบิด ทั้งที่ว่ามีบุญน่ะเป็นหยังคือแตกต่างกันแท้เพราะบุญได้ไม่ออก แต่ละคนเกิดขึ้นมาในกองเงินกองทองเลยบ่ต้องไปหาเฮ็ดยากลำบากหยังพ่อแม่เฮ็ดไว้ให้เบิดนะมารับมรดกของเพิ่นสิสานต่อจังใดก็มีมาเทื่อนี้เอิ้นว่าต้องวางแผนในอนาคตของเฮาเด้บ่ว่าเกิดขึ้นมาไปลอยๆโอ้เอาบุญก็บ่เป็นหยังบาปก็เอาบุญก็เอาแล้วแต่มันสิเป็นไป
ห่วยยังล่ะ <laughs> แซ่บอยู่บ่ม่วง มื้อนี้มื้อสุดท้ายเด้
เฮาอยากเป็นแนวเฮาต้องรับผิดชอบตนเองเพิ่นเอิ้นว่า คนส่วนมากนี่ รับแต่ชอบบ่รับผิดเด้ คนทั้งหลายนี่ คันด้วยกิเลสนี่เด้ด้วยกิเลสด้วยตัณหาด้วยโทสะโมหะนี่จะรับแต่ชอบอย่างที่แนวได้ชอบเอาเบิดแต่แนวมันออกมาจะได้ถือจับถือหยัง ก็มาฟ้องมาให้ก็บ่รับผิดเลยเทียนว่าผู้นั้นผู้นี้แย่งต่างๆนานา พระเจ้าราชาศัตรูนี่เกิดขึ้นมาเป็น คนที่ถือว่าเป็นกษัตริย์เนาะ พอเป็นกษัตริย์ปุ๊บก็ ไปให้หลงผิดไปฆ่าพระเจ้าพิมพิสารเอามีดกรีดเท้าของพ่อ กรีดเท้าพ่อ พ่อย่างบ่ได้ไปว่าก็สวรรคตไป พอสวรรคตเจ้าของก็เกิดความเดือดร้อนในจิตในใจพอไปฟังเทศน์จากพระศาสดาแต่ก็บ่สามารถจะบรรลุธรรมได้ ตอนตายว่าเถอะก่อนจะตายอายุ80 ปีหลังจากพระพุทธองค์ปรินิพพานไป เพิ่นนี่จะสิตายแล้วลูก พอลูกมาชิงราชสมบัติอายุ80 ปีเด้80 ปีอายุของคนตายบ่ตายโดน จำนี่แล้วจำเพิ่นว่าอาบ10 ปีอาบน้ำบ่หนาว20 ปีหนุ่มสาวบ่เบื่อ 30 ปีอายุน้อย40
คือว่าเสียงดังมาก
ปีไปให้มาทอดขา50 ปีไปหน้ามาพอสู่60 ปีเป่าคุยบ่เคยได้70 ปี ที่พ่ออายุน้อย80 ปีลูกหลานมาพอเด็กน้อย90 ปีเฒ่าก็ตายบ่เฒ่าก็ตาย เลยร้อยตายบ่ตายมานี่ คืออายุของคนมันสิเกิดอย่าง คือดัง
โอ้ยแดงเท่ากัน อยากจะว่าขาดเนาะ ว้าย
พระพุทธเจ้าพระพุทธศาสนา
โอ้ย โหดยี่ดี
ให้นำพา บุพพาอารักษ์ เฮ็ด ตลอด มา แต่ก็บ่ว่า คนเฮา ที่ท่านเฮ็ดนั่นเป็นกรรม ว่าเฮาคนเฮาทั้งหลาย
สีลวันตานัง อุปาสกานันจะ โอโนชยามะ สาธุโนพันเต ติระตนันจะ มหาภิกขุสังโฆจะ สามเณราจะ สีลวันโต อุปาสกาจะ อิมานิ ภัตตานิ สัปปริวารานิ ปฏิคันหาตุ อัมหากันเจวะ มาตาปิตุ
มาตาปิตุ
อาทีนันจะ
อาทีนันจะ
ยาตกานัง
ยาตกานัง
ทีฆรตัง
ทีฆรตัง
หิตายะ
หิตายะ
สุขายะ
สุขายะ
ข้าแต่พระรัตนตรัย
ข้าแด่พระรัตนตรัย
และพระสงฆ์หมู่ใหญ่
และพระสงฆ์หมู่ใหญ่
พร้อมทั้งสามเณร
พร้อมทั้งสามเณร
อุบาสกอุบาสิกา
อุบาสกอุบาสิกา
ผู้มีศีลทั้งหลาย
ผู้มีศีลทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอน้อมถวาย ซึ่งภัตตาหาร
ซึ่งภัตตาหาร
กับทั้งของบริวารทั้งหลายเหล่านี้
กับทั้งของบริวารทั้งหลายเหล่านี้
เป็นของชอบธรรม
เป็นของชอบธรรม
ได้มาแล้วโดยธรรม
ได้มาแล้วโดยธรรม
น้อมบูชาแด่พระรัตนตรัย
น้อมบูชาแด่พระรัตนตรัย
น้อมถวายแด่พระสงฆ์หมู่ใหญ่
น้อมถวายแด่พระสงฆ์หมู่ใหญ่
พร้อมทั้งสามเณร
พร้อมทั้งสามเณร
อุบาสกอุบาสิกา
อุบาสกอุบาสิกา
ผู้มีศีลทั้งหลาย
ผู้มีศีลทั้งหลาย
ขอพระรัตนตรัย
ขอพระรัตนตรัย
และพระสงฆ์หมู่ใหญ่
และพระสงฆ์หมู่ใหญ่
พร้อมทั้งสามเณร
พร้อมทั้งสามเณร
อุบาสกอุบาสิกา
อุบาสกอุบาสิกา
ผู้มีศีลทั้งหลาย
ผู้มีศีลทั้งหลาย
โปรดจงรับ
โปรดจงรับ
ซึ่งภัตตาหาร กับทั้งของบริวารทั้งหลายเหล่านี้ ของพวกข้าพเจ้าทั้งหลาย เพื่อประโยชน์ และความสุข แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย แก่ญาติของข้าพเจ้าทั้งหลาย ทั้งที่ยังมีชีวิตอยู่
ทั้งที่ยังมีชีวิต
และล่วงลับไปแล้ว
และล่วงลับไปแล้ว
ตลอดสิ้นกาลและนานเทอญ
ตลอดสิ้นกาลและนานเทอญ
สาธุ เครื่องไทยธรรมข้าวปลาอาหารทุกสิ่งทุกอย่างผู้มีความประสงค์อยากจะร่วมสร้าง
บารมีเพิ่มเติมขึ้นสร้างที่พักอาศัยให้แก่ผู้ยากไร้ก็ใส่บาท10 บาท20 บาทก็ไม่เป็นไรญาติโยมถือว่าเรามาร่วมทำบุญเพิ่มบุญวันนี้ เราได้ร่วมทำบุญตักบาตรกับพระสงฆ์หมู่ใหญ่คณะอุบาสกอุบาสิกา วันนี้ขออนุโมทนาบุญกับทาง ญาติโยมผู้ใจบุญใจกุศล มาจากอำเภอหัวตะพานบ้านเค็งใหญ่บ้านน้องงูเหลือมบ้านชาติ บ้านเสียววัดสรังสี บ้านบ่อบุวัดคุ้มวัดศรีบุญเรืองบ้านคำปกโป่ง นอกจากนั้นก็แถวบ้านขมิ้นพี่น้องชาวบ้านขมิ้นมา ถือศีลแปดร่วมเกือบ ทุกตั้งแต่วันเริ่มต้นอนุโมทนาสาธุกับคณะญาติโยมทุกๆคนที่มาร่วม ทำบุญตักบาตรด้วยนอกนั้นก็ยังมาร่วมใส่บาตรร่วมถือศีล อนุโมทนาสาธุกับพี่น้องชาวอำเภอม่วง30มาจากบ้านขมิ้นบ้านโพนม่วงวัดทานบ้านหลักไทย บ้านยางน้อยบ้านลำบกที่มาร่วมทำบุญตักบาตรในวันนี้ แล้วก็พี่น้องชาวอำเภอลืออำนาจบ้าน หนองหิ่งบ้านศาลาบ้านหนองนกขอบ้านยาง ชาโดยเฉพาะอย่างยิ่งก็มาจากอำเภอคำเขื่อนแก้ว หลวงพี่บี มาจากบ้านหนองแสงวัดหนองแสงตำบลย่อ อำเภอคำเขื่อนแก้วจังหวัดยโสธร อันนี้มาร่วมทำบุญตักบาตรด้วยทำทุกปีทุกปีบริจาคจตุปัจจัย 3,000 บาท อนุโมทนาสาธุกับทางวัฒนธรรมจังหวัดอำนาจเจริญวันนี้มา คุณโยมนรพรพร้อมคณะทีมงาน จากวัฒนธรรมจังหวัดอำนาจเจริญก็มาร่วมทำบุญตักบาตรด้วยนอกจากนั้นก็ทางเจ้าหน้าที่ จากทางธนาคารกสิกร สาขาจังหวัดอำนาจเจริญก็มาร่วมทำบุญตักบาตรมาอนุเคราะห์เกี่ยวกับพระคุณเจ้าทายกทายิกาที่จะเปิดบัญชีแล้วก็มาร่วมทำบุญตักบาตรด้วยอนุโมทนาสาธุ ทุกท่านทุกคนเตรียมตัว ให้พร้อมใจกันดีๆพอออกไม่ออกข้าวภัตตาหารทุกสิ่งทุกอย่าง อย่าชิดกันเกินไปเดี๋ยวข้าวจะหกเดี๋ยววัตถุไทยธรรมของเราจะหล่น ให้ห่างกันพอสมควร อย่าไปแง่กันอัดกันเด้อพอออกไม่ออก ตั้งจิตดีๆตั้งใจดีๆว่าวันนี้ วัตถุข้าวของของข้าพเจ้าขาวดังดอกบัว ยกใส่เกล้าเท้าใส่หัว จิตใจจำนงตรงต่อพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ ขอให้ถึงเมืองแก้วขอให้แคล้วจากบ่วงมารขอให้ได้พบได้ผ่าน ศาสนาพระศรีอานในอนาคตการเบื้องหน้าโน้นเทิน ตั้งจิตดีๆแล้วก็เอาวัตถุเครื่องไทยธรรมของเราใส่ในบาตรพระคุณเจ้า นอกจากใส่ในบาตรพระเจ้าประสงค์แล้ววันนี้ เหล่าแม่ชีคณะผู้ถือศีลแปด ผู้มาร่วมประพฤติธรรมตั้งแต่วันแรก ก็มี สำรับในการออกรับบิณฑบาตอนุโมทนาสาธุกับญาติโยมทุกคนทุกท่าน ทั้งญาติโยมที่มาใส่บาตรก็ดีญาติโยมที่มาอุปถัมภ์ประถาก มา ทำภัตตาหารโดยเฉพาะพี่น้องชาวบ้านอำนาจ แล้วก็มา อำนวยความสะดวกโดยเฉพาะยิ่งทาง คณะอสม.บ้าง แล้วก็ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านบ้าง ทีมงาน อุบาสกอุบาสิกา
เอาวินบ่เออมาถ่ายรูปบ่
ที่มาอำนวยความสะดวกนอกนั้นก็มีฝ่ายเฮรัญญิก อาจารย์ต้อ อาจารย์ อิฐ คุณแม่พรศิลป์พลเดชอาจารย์แก้วนี่แหละมาถือศีลปอบมาอำนวยความสะดวกอยู่กับทางผอ.กองการศึกษา ผอ.เข็มแม่พร้อมด้วยคณะ จากป้องกันก็มาตัวนี้หัวหน้าหลังว่า ใส่บาตรอยู่ อนุโมทนาสาธุเด้อ ทุกท่านทุกคน ที่มีส่วนร่วมขอให้บุญกุศล นำพา ให้ญาติโยมผู้ใจบุญใจกุศลประสบแต่ความสุขความเจริญเหตุหยังก็บ่เคยเหตุบุญองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ท่านบอกว่าบุญนั้นเป็นที่พึ่งของสัตว์ทั้งในโลกนี้และโลกหน้าทรัพย์สมบัติถิ่นฐานบ้านช่อง
อะไรเครื่องแท้
พึ่งพาอาศัยได้ชั่ว
ถ่ายอยู่
ที่ยังมีชีวิตอยู่ในโลกนี้
ทำตัวเป็นธรรมศาสตร์นะครับ <laughs> มาต่อ
แต่เมื่อละโลกนี้ไปแล้ว
<chuckles>
สิ่งของ วัตถุเขาของเหล่านั้นก็อยู่กับโลก ที่จะไปกับเราได้ดีที่มากที่สุดเป็นมิตรแท้
เอา
เป็นเพื่อนแท้ก็คือบุญกุศลญาติโยม
<chuckles> แล้วจะสิบอกไปเนาะ <laughs> บรรยากาศครับอาจจะเว้าหัวๆไปหน่อยครับ
บัดนี้ทุกคนล้วนแต่ใจบุญใจกุศลบางคนมา
อ้าว
ใส่บาตรมาทำบุญตักบาตรครบทั้ง 8วัน 9วัน
แมลงมาอยู่บ่
คิดว่าอยู่
อ๋อคิดว่าอยู่
ตั้งใจมาซุมือซุมือ
สุดท้ายล่ะ <chuckles>
มากบ้างมากน้อยบ้างไม่เป็นไรแต่จิตใจ
บรรยากาศครับผม
สำคัญมากที่สุดบุญเกิดขึ้นตั้งแต่ วันเมื่อวานนี้ว่าตั้งใจพี่น้องชาวบ้านเชียงใหญ่บันเสียววันนี้ หลวงพ่อเจ้าคณะตำบลรัตนวารีบันเสียวก็มา อาจารย์พระครูสุตตธรรมรังสี มาร่วมทำบุญตักบาตรด้วย นอกจากนั้นก็มาร่วมอนุโมทนาถวายสุขปัจจัยไทยธรรมด้วย
ข่อยบิณฑบาตอยู่เด้
อนุโมทนากับทางท่านอาจารย์พระมหาเจษฎาเทพปัญโย
<chuckles> แต่ข่อยบ่เอาข้าวเด้อ <laughs> เอาอย่างอื่น <chuckles> บรรยากาศครับผม <chuckles>
วัดศรีเจริญวันนี้มาใส่บาตรแล้วก็มาร่วมทำบุญตักบาตร
ผมบ่เอาข้าวบ่เอาข้าวเอาอย่างอื่นเอาอย่างอื่น <laughs> บรรยากาศอ๋อ
มาถวายพระ ถวาย ความ ที่หม้อ
<clears throat>
เมื่อคืนนี้ก็มาวันนี้ก็มาอีกเมื่อวานก็มา
วันสุดท้ายแล้วครับผมวันนี้ 22 ธันวา
สั่งสมบุญ
66 ปีหน้าค่อยว่ากันใหม่ครับบ่ตายจากกัน
เป็นว่าการสั่งสม กุศลทำบุญทำทานสั่งสม
อายุยืนๆบอกไผล่ะ
เป็นก่อเกิดหนทางสร้างสวรรค์
<laughs> ข่อยก็บ่ได้บ่นอนดอก ใกล้ล่ะ
อย่าท้อถอยศรัทธามันทำทาน
บรรยากาศครับผม
ผลบุญนั้นตามสนองไม่หมองมัว แม้แต่ในชาตินี้ก็มีแต่สุข จงเกิดสุขให้เราตื่นจากความชั่ว
อีกรอบครับอีกรอบ
ใครทำดีได้ดีเป็นสีตัวจงละชั่วทำแต่ดีมีสุขเอ่ยเป็นอยู่ใสหม่องใด แห่งหนตำบลใดคนดี ตัวเองอยู่แห่งหนตำบลใดก็ยังสิ่งนั้นบ้านนั้นเมืองนั้นให้เจริญรุ่งเรือง เป็นจังหวะส่งเสริมคนดีกิจกรรมนี้ ทางคณะสงฆ์สำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดอำนาจเจริญวัดไฟอำนาจเจริญ เทศบาลตำบลอำนาจต้องการส่งเสริม ให้ประชาชนญาติโยมทุกคนเป็นคนดี คนดีก็มีกรอบแนวทางศาสนาคุณงามความดี แล้วกรอบในการสร้าง คนดีก็จะได้ ทำได้การ เรียน ภาษาไทย สมาทานศีลสมาทานศีล จากนั้นก็ ถวายพระตาหารวันนี้มาเยอะ ยานยงยันทวาราน การ ถ้าเป็นมัตตาก็มาร่วมทำบุญตักบาตรด้วยโอ้อาจารย์ธรรมดาก็มา อาจารย์ธรรมดาก็มา
หมดแล้วเหรอคะหมดแล้วเลยลูกขนมอ่ะ ใส่ด้วยไหมคะหมดแล้ว
พ่ออำนาจ
ใส่ด้วยไหม
วัด ก็มาร่วมทำบุญตักบาตรด้วยอาจารย์
พนมมือไว้ค่ะ อันนี้ค่ะ ถือดีๆนะคะ หยิบทีละอันนะคะ หยิบทีละอันค่ะ หยิบทีละอันนะคะ มันจะเบิดเร็วนะคะ
มาร่วมทำบุญตักบาตร
นี่ไงเอาอย่างนี้มันจะเบิดเร็วละอันนะ
หมดยังหมดแล้ว
ใจเย็นๆใจเย็นๆใจเย็น
ใจเย็นใจเย็น
รอก่อน
ใจเย็นๆครับ บ๊ายบายหน่อยบ๊ายบายกล้องหน่อยเร็ว
บ๊ายบายกล้องบ๊ายบายกล้อง
บ๊ายบายภาษา
บ๊ายบายไม่รู้จักบ๊ายบาย เออถิ่มใส่เอา พอถึงเนี่ย ทีละอันใส่ตัว หยิบทีละอันนะลูกนะของปอนเอาทีละอันนะ
เอาเหรียญกล้องมาใส่
<coughs> สารวัตรสารวัตรสารวัตรเอียด <coughs> เสร็จแล้ว บาทรถแล้วบาทรถแล้ว สารวัตรเอียด สารวัตรเอียด มันอีกก้อนมันอีกก้อนบาทเป็นรถนี่ <coughs> บาทนั่นไง
สาขาจังหวัดอำนาจเจริญพร้อมพนักงาน ร่วมทำบุญกันด้วย 1,999 บาทโอ้ไปทางต้อนรับเก้าเจริญรุ่งเรืองทุกคน วันนี้บุญ
หนาว
ที่ทำ
พอแล้ว
เบิดแล้วบ่ได้
ทำแต่ยูทูบเบอร์เนาะ
วันนี้อยู่กับ
ถ่ายเอาแล้วเนี่ย
คนไทยยัง <laughs> เฮ้ย บรรยากาศครับผม
วันนั้นจะได้ห่มผ้าก็เคย
โอ้ยกะจีหนาวซ้ำกันทุกคนนั่นล่ะไม่ได้ผู้มีเสียตกช่วงนี้
ใน
หนาวคือเก่าล่ะ ข้อยก็ใส่ไปสั่นละ
เอากล่องกันเจ้า
บรรยากาศครับผมโอ้ยผู้อยู่ช่วงแดดๆก็ดีแท้
ต้องอีกครับ
เนี่ยพยอดอีกล่ะโอ้ยวันโปรโมทให้อยู่ <coughs> เอ้าเอาเทียไปเสร็จแล้วเทียญี่ปุ่นนะ <coughs> วันนี้อยู่กับพ่อใหญ่ออดลาบเป็ดคนลือครับผมนี่ เจ้าของถวายเครื่องเสียงครับ ชุดละแสนครับผม ใส่ในวัดอำนาจ ผู้นี้แหละครับนี่แหละผู้นี้แหละ <laughs> เฮ้ยผู้นี้เจ้าภาพได้เลยครับนี่ แม่น ชุดละแสนมันไปเสียเงินเพิ่นมาแก้บนช่วงปี63ครับผม ยังล่ะ
ให้พ่อออด
จำได้ยังบ่ <laughs> นี่ออด
ลาบเป็ดคนลือ
เนี่ย <laughs> โปรโมทอีกล่ะ <laughs> โปรโมทอีกแล้วครับผม คนดังแห่งอำเภอลือบ่คือโปรโมทอีแท้ <coughs> บรรยากาศ เนี่ย
เสียง
อ๋อ บรรยากาศครับผม ไปถ่ายคลิปก่อน <laughs> พรุ่งนี้ก็ ไม่มีอะไรนะครับผมออกอาพาน เราก็เก็บของครับผม มีซี่ขึ้นหนาบุตรแท้ ยิ้มเนี่ยครับยิ้มเนี่ย <laughs> โอ้บรรยากาศครับผม <coughs> ตักบาตร คนดังครับคนดังคนดังแห่งบ้านเข่งนะครับเนี่ย นี่บ่ <coughs> บรรยากาศครับผม <coughs>
มันร่วมบุญกัน
เจอกันปีหน้าบ่ ปีหน้าสิมาบ่เหรอเฮ้อหนาวเก่าเด้
มันสิอยู่ฮ้อนบ่ล่ะค่ะ
โอ้ยก็แล้วแต่บุญวาสนาผู้ใดผู้มันละล่ะ
ปีหน้าสิมาบ่ว่าซั่น
<laughs> เอาปีนี้มันหลอดซะก่อนบ่ บรรยากาศครับผม อาสิ เว้าหยอกในจักหน่อยครับ
จังม่วนเนาะ
คนเฮาต้องมีความสุขในจักหน่อยเว้าหยอกกันแย่กันไปนำตัว เอาบุญก็ สงบโพดก็บ่ได้ครับผม <laughs> อ๋อ คือบ่ครับ <laughs> ครับตาปากว่ะ <laughs> บรรยากาศครับผม
ครับจะปากเลยมือว่านำ
วันนี้เราจะถ่ายตอนตักอาหารด้วยนะครับ ยังระบาด <laughs> ไป มันขึ้นหนาบูดเนี่ย
หนาบูดหนาบูดว่าอยากไปโรงเรียนนะโม
เอา <laughs> ที่การอยากไปโรงเรียนพร้อม ยังเหรอพ่อยี่พ่อ
ไทยได้เลยไทย
โอ้ยเสียอยู่บ่ล่ะนี่
ไอ้ให้แม่เอิ้นเพิ่นเบิ่งแม่น
เอ้าคือไห้ล่ะ <laughs> ให้หน้าตากันเนาะ ยังพ่อยี่ท่อนโอ้ยเจ้าเล่นก่อนเลยเจ้ามื้อนี้ <laughs> บรรยากาศครับผม <laughs> เอาไทยยังพอยีทอน
ยูทูบเบอร์โคตรดังเนาะ
ดังใช่บ่ดังดอก <coughs> ต้องน้อยๆเรื่องบ่สู้เจ้าดอก
เบื้องหลังเบื้องหลัง
เบื้องหลังอีหยังโอ้ยยังที่โกโปนี่นะ บรรยากาศครับผม <laughs> เป็นไทยเฮี้ยง <laughs> โอ้ยพอยีทอน อ้าว ฮะ ท่านบ่ล่ะ แค่ไหนเขากดเท่าไหร่ นี่เดี๋ยว
ไปป้าบอกไปซื้อได้แต่ว่า เอออร่อยมันไม่เคยซื้อ เงี้ยจื้อเลยเหรอ ก็ไม่ได้ซื้อเลย อย่ามาเว่าอย่ามาเว่าถอยไปยังไงนี่
ได้บ่ได้เด้จับสองมือบ่ได้ บรรยากาศครับผม
เห็นรูปไหมอาจารย์
ช่องหายังล่ะ บรรยากาศบรรยากาศ จักแล้วมันซองหายัง
ช่วงแบบตกใจดี
โอ้ อันนี้ไหวนมครับ ให้หยอกกันเรื่องวันนี้ บรรยากาศ มันตักบาท หมดแล้วหมดแล้วอ๋อพญอดเท่าไรก่อนจักปีแล้วเนี่ย
74ครับ
โอ้ สิฮอด80แล้วตัวนี้อีกนิดเดียว
นิดเดียว
อีก6-7 ปี 71แม่นบ่ ใกล้ๆไล่ๆกันแล้วตัวนี้